สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
กลับัมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแทะโลม
บ Channel
ปิยา
บายมาจังครับ
ทำไมฉันรู้สึกเหมือนแบบ เป็นนางลมในแบบเป็นเกอิชาเลยอะ
เออว่ะ
ทำไมล่ะ
เธอจะถวายตัวให้ใคร
แค่จะมาดูแบบ
ถามก่อน
มักแน่เป็นที่รักเอง ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะสำหรับใครที่แบบรู้สึกแปลกตาเหลือเกินสำหรับเราทั้งคู่ก็ work from home and work from hell นั่นเองนะคะเพราะสถานการณ์
อือฮึ อ่า
รอบโลกเนี่ยอาจจะเริ่มดีขึ้น
อืม อืม
แต่ไม่ใช่เราค่ะ
<laughs>
สถานการณ์ของเราค่อนข้างตึงเครียดนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเลยทำให้ดิฉันและพี่บอยมะจังต้อง
มาก อืม อยู่ร่วมกันไม่ได้
ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก ไม่ใช่ว่าเราไม่ปลอดภัยนะ
อืม อืม
เรานะปลอดภัย save ตัวเองในระดับหนึ่ง
ใช่
แต่ให้บังเอิญว่า
ฮะ
อีรอบข้างเนี่ย
แน่ เฮ้ยเบา
ตามนั้นค่ะช่างมันก่อนวันนี้ค่ะเราจะมา
อืม
react มันคือการ comeback solo
อืม
อีกแล้วเช่นกันนะคะสำหรับ
อือฮึ
มักเน่
ได้
น้องเล็กจะเรียกมักเน่อยากใช้คำว่ามักเน่ปีศาจเลย
อืม <laughs>
แต่ก็เป็นอันเป็นสุดที่รักของเราชาวอากาเซ่เหมือนกันนะคะเรากำลังพูดถึงยุกยอม
อืม อืม
จ้าซึ่งอย่างที่รู้ค่ะว่า ยุกยอมเนี่ยเซ็นสัญญากับออมจี
อืม
นะคะหรือ AOMG เนี่ยของ J Park เรียบร้อยแล้วและ ก็ถึงวาระแล้วแห่งการเบิกเนตรก็คือการ
ว้าว
comeback solo ของเขา
อืม
นั่นเองซึ่ง ปกเนี่ยนะคะหรือ teaser เนี่ยนะคะ โอ้ my gosh ไม่พูดพร่ำทำเพลงไหมไปดูเถอะ
เออ
เปิดมาลูกฉันก็ถูกจับเลยวะอะไรวะ
You don't know 지금도 나만 더 바보처럼 널 생각하고 있어 매일도. I will keep on waiting for your love.
อืม
I just wanna know you 거침없어
โอ้โห
ปกติจะกินแต่ช็อกโก้นะ
요즘 이런 내가 어이없어 나
เดี๋ยวนี้กิน
다른 여자들은 관심
เหล้า นะ ปกติจะกินแต่ช็อกโก้นะ
ก็ไม่เชิงเหล้าก็เป็นไวน์เก๋ๆจิบไวน์เก๋
เดี๋ยวนี้กินเหล้านะยัมมี่
내 눈앞에 너를 보면
ๆเท่อะ
한없이 작아지는 걸 심장이 것만 같아 난 참을 수 없어.
โอ้โห
อ้าวไปต่อยเขาแล้วทำไมตัวเองมานอนถังขยะล่ะ
โอ้ย คือสู้เขาไม่ไหวไง
다 네 잘못이
อ้าวไปต่อยเขาแล้วทำไมตัวเองมานอนถังขยะล่ะ
โอ้
โอ๊ย
โอ้โห
จะตีนะคะ
คุณแม่จะฟาดนะลูก คุณแม่จะตีนะคะ
โอ้โห
떠올라 This is all your fault.
อุ้ยปืน
다 네 잘못이야
เกร
머리가
ฉันรักผู้ชายแบดบอย
เท่อะ
ฉันรักผู้ชายแบดบอย
อุ๊ย
ถีบมัน
เอา
ฉันกำลังช็อกอะ
ก็คือตายแต่ยังร้องได้อยู่
ฉันกำลังช็อกอะ
알고 싶어 너의 맘을
โอ้
อะไรอะ
이토록 수많은 밤을 네 생각에 잠겨 또 다시 난 잠들 수 없어. This is all your fault. Oh, oh, 다 네 잘못이야. 벗어나려 해도 oh, oh, 다 시간 낭비야. 가끔 널 전혀 상관없는 길을 걸어도
ดอกชบาบนหัวฉันสั่นกระเพื่อมมาก
머릿속 에 네가 자꾸 떠올라 This is all your fault.
เออ
ดอกชบาบนหัวฉันสั่นกระเพื่อมมาก
다 네 잘못이야.
อ้าวทำไมแอบชอบเขาเหรอ
I just want you to be my girl. 알고 싶 어 말 안 해
เอา
อ้าวทำไมแอบชอบเขาเหรอ
도 돼. 뭐든 내가 다 할게. This is all your fault.
ต่อยเขาเนาะแต่ตัวเองกับแบบ
다 네 잘못이야.
อ๋อ
벗어나 려 해도
โห ต่อยเขาเนาะแต่ตัวเองกับแบบ
다 시 간 낭 비야.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
그래 가끔 널 전혀 상관없는 길을 걸어 길을 걸어 머릿속에 네가 자꾸 떠올 라 This is all your fault.
มันเรียวไปปะ วะ
เอ้า
다 네 잘못이야.
นางขับชนชะนีเหรอ
กลับไปดูใหม่อีกรอบได้ไหม
ลูกยอม ฉันอึ้ง ฉันขออึ้งก่อน
เออ
ดอกชบาในบนหัวฉันสั่นกระเพื่อมมากเลยอะ
ฉันว่ามันเรียวมากอะเธอเรียวแบบ เรียวจนฉันแบบตกใจอะ
มัน dangerous อะ
เออ
มันอันตราย
อืม
มันดูแบบ โอ้โห ลบภาพเลย
แต่
ลบภาพเลย
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเซ็กซี่ไหมเซ็กซี่มากเลย
จริงๆแล้วว่ายุกยอมอ่ะ ฉันจะบอกว่า
อืม
ด้วยความที่เขาเป็นมักเน่
อืมอืม
อากาเซ่ก็จะทีตยุกยอมในสไตล์ของความเป็นแบบ มักเน่อะ
อืมอืม
โพลูกอะเธอนึกออกปะ
อืม
เขาก็จะเป็นโพลูก เหมือนที่แบมแบมอยากจะเป็นโพผัวมากแต่ไม่ได้เป็นอะ
หาว่า
โพลูกชั่วกับชั่วกันอะเธอนึกออกปะ เนื้อเรื่องใน MV ก็คงประมาณว่าแอบชอบเขา ไม่แอบชอบเขาก็คงชะนีนางนั้นก็คงเป็นแฟนเก่าหรืออะไรสักอย่างที่คงทิ้งยุกยอมไปเพื่อไปมีแฟนใหม่มั้ง แต่ให้บังเอิญว่าแล้วตัวเองก็มาเจ็บช้ำน้ำใจก็กินเหล้าเมายา ว่าไปทีนี้ก็ดันไปเจอกับกลุ่ม วัยรุ่น แล้วตัวเองก็เปรี้ยวไงเดินชนเขาเอง
อืม
พอเขาเล่นกลับตัวเองก็ต่อยเขาไงสุดท้ายก็ไปนอนที่ถังขยะ
เออ
ทำไมลูกฉันต้องไปนอนถังขยะ แล้วก็ เหมือนประมาณว่า ฉันว่าถ้าให้ฉันเดานะ
อืม
คนที่อยู่ในรถกับชะนีน้อยอะน่าจะเป็นเกร
เฮ้ยแต่เกรแบบ เท่มาก
เกรดีฉันบอกเลยถ้าเธอไม่รู้จักเดี๋ยวฉันจะแบบ ฉันจะขายเมนให้เธอเอง
จริงเหรอ
เกรดีมาก
เฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะ
เป็นฮิปฮอปอะเป็นฮิปฮอปเบอร์ต้นๆของ ออมจีเหมือนกันแล้วก็เป็นฮิปฮอป อันดับต้นๆของ เกาหลี ซึ่งแบบ
เท่เนาะเธอ
ความโหดสัตว์รัสเซียของนางนี่ก็ไม่ใช่ขี้ๆค่ะ
เออเท่อะ
แล้วนางก็มา featuring ฉันถ้าให้ฉันเดาเนื้อเรื่องน่าจะเป็นแบบนั้นก็คือเขาก็เลยเหมือนไปแบบว่ายุกยอมก็เลยคงแบบว่า
ยิงทิ้งแม่ง
มึงก็ไม่ได้ กูไม่ได้มึงก็ไม่ได้
ใครก็ไม่ต้องเอาใครก็ไม่ต้องมี
ก็ไม่ต้องมีไปเลยและ
โหดอะ
ที่ช็อตสุดท้ายอ่ะ ฉันต้องกลับไปดูซ้ำอ่ะแต่ถ้าฉันจำถ้าฉันแบบฉันไม่มั่วไปเองสายตาฉันไม่แบบ ไม่ทะลึ่งบ้องไปเองฉันว่านางอะขับรถชนชะนี
แต่ก็เหมือนรู้สึกผิดนะ
ก็ยอมไงก็คือแบบอย่างที่บอกว่ากูไม่ได้มึงก็ไม่ได้ถ้าเราสามคนไม่อาจเป็นสุขก็จงอย่าเป็นสุขมันเลยทั้งสามคน แล้วก็แบบตัวเองก็มอบตัวไงยอมโดนจับอะไรเงี้ยว่าแบบทั้งฆ่าคนตายทั้งขับรถชนคนอะไรเงี้ย dark มา ทำไมลูกฉัน dark ได้ขนาดเนี้ย
คือมัน dark ตั้งแต่สี MV แล้วเธอสีแบบเปิดมาก็คือหม่นมากอะหม่นจริง
ใช่สีมันจะอารมณ์ dangerous ใช่ มันใช้ตัวละครไม่เยอะไม่ใช่อารมณ์แก๊งสเตอร์แต่ว่าเป็นอารมณ์แบบ dangerous คือเป็นอารมณ์อันตรายมีปืนมีเหล้ามีบุหรี่มีอะไรอย่างเงี้ย มีคลับ เนาะแล้วก็มีการแบบ ยิงกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดู dangerous มันทำให้ดูเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดอ่ะมันก็คือจิตใจมนุษย์นั่นแหละมันก็คือจิตใจของเขาเองนั่นแหละ ที่ไม่อาจปล่อยวางไม่อาจละวางได้อะไรเงี้ย ทำไมลูกฉันมาเวนี้วันเนี้ย
น่ากลัวนะเอาจริง
เราเพิ่งดูแบมแบมไปคนละอารมณ์เลย
อันนึงก็คือแบบสดใสโลกสวยอันนี้ก็คือแบบ มืดหม่นโลกมืดโลกดำอะ dark มากอะ แต่คือ comeback ใกล้เคียงกัน
ใช่ ซึ่งจะบอกว่ารอยสักเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรนะ เพราะแบมแบมก็ตัวลายพอยต์ Yugyeom ก็ตัวลายพอยต์ เหมือนกัน ถ้าจะบอกว่าอุ้ยเพราะว่า Yugyeom สักมันเลยให้ Yugyeom แบบสาย dark โอ้โหแบมแบมแม่งตัวลายพอยต์เลยตอนนี้ แบมมี่ฉันนี่รอยสักนับไม่ถ้วนค่ะ
แต่น่ารัก
นับไม่ถ้วนแล้วตอนนี้โอ้เต็มตัวไปหมดอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นไม่เกี่ยวฉันว่า ถ้าให้ฉันเดานะฉันว่า Yugyeom ของฉันเนี่ย เขาคงอยากดีดออกจาก safe zone อะ แล้วก็คงอยาก ที่จะลบ ภาพจำหรือ character ที่มันกลายเป็นภาพจำเขาก็ยังคงเป็นมักเน่แห่ง GOT7 นั่นแหละเขาก็ยังคงเป็นน้องน้อยอันเป็นแบบ ยังคงเป็นเด็กล้น <laughs> ยังคงเป็นแบบว่า เป็น Yugyeom อะ ของ GOT7 เสมอแหละยังคงเป็นเด็ก กระหลงกงของเหล่ายองไลท์เหมือนเดิมนั่นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาคงอยาก ถ้าสำหรับอากาเซ่อะเขาคงอยากให้อากาเซ่ได้เห็นในมุมมองที่แบบ ผมโตแล้วอะ ว่าผมเป็นหนุ่มแล้วอะ อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าอายุในเกาหลีเขาก็24แล้วนะ23 24แล้วนะ เขาก็คงแบบ เป็นการประกาศจริงๆแล้วอะว่าแบบเฮ้ยผมโตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โตจริงเธอ
อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเป็น MV รวมถ้าเป็น MV ในนามของ GOT7 อะ คุณจะไม่มีทางได้มาเห็นชะนีเดินหน่วยหน้าลอยหน้าลอยตาอยู่แบบนี้หรอกค่ะ
จริง
เพราะ symbolic ชะนีจะถูกแทนด้วยนก นกจะนกสายพันธุ์อะไรก็นก แทนก็แทนอากาเซ่อะไรเงี้ยแต่พอเป็น MV solo อะไรอย่างเงี้ย ก็ของแต่ละคนเนาะก็อย่างที่บอกว่าแบบก็จะมีชะนีน้อยเข้ามากรุบกรุบอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ว่าเขาโตแล้วนะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะอะไรเงี้ย ไม่รู้เป็นการบอกใบ้ไปไกลๆหรือเปล่านะว่าแบบว่าให้เหล่าแม่ๆเนาะทำใจเลยนะว่าแบบว่าอีกจากนี้อีก 4-5 ปีอีก 2-3 ปีอะถ้ามีประกาศเดทหรือว่ามีประกาศว่าเขามีแฟนนี่ก็อย่าตกใจนะ เขาโตแล้วนะอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบเป็นหนุ่มแล้ว เต็มตัวแต่ก็อย่างที่บอกว่า MV อะเราดูด้วยความที่เราดูของแบมแบมกับของยุกยอมใกล้ๆกันนะเนาะ โอ้โห
คนละ feel เลย
โปรด คนละ feel เลยอะ คือแบบคนละ feel เหมือนกระชากกูลงมาจากกล่องแพนโดล่าที่แบบ colorful อะกระชากกูลงมาจากแบบว่า แบบฉันอยากหายไปอะ ฉันหายไปได้ไหมคือแบบพอดูแล้วแบบโอ้ยลูก ลูกเนาะลูกเนาะก็นั่นแหละค่ะ เป็น อีกหนึ่งอารมณ์และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็อย่างที่บอกว่าเขา comeback ใกล้ๆกัน ดังนั้น เขาก็มีโอกาสได้ไปขึ้น stage
ด้วยกันนี้
เดียวกันมาแล้ว
ว้าย
ซึ่งนั่นจึงนำมาซึ่งน้ำตาฉันจะไหล
อีกแล้ว
อีกแล้ว ไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นอะไรแต่เชื่อว่าอากาเซ่รู้ดี
ปลื้มปริ่ม
รู้กันดี ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับการที่เพื่อนที่รักที่สุดสองคนมาโคจรเจอกันบนเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยแม้จะมีคนละทางเดินเสื้อผ้าคนละสีสันอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาเป็นเพื่อนกันอะ แล้วเขารักกันมากกว่าที่เราคิดเยอะ จริงๆจะร้องไห้ ฉันหายตัวอีกแล้ว ฉันหายไปเลยอีกแล้ว
เธอร้องไห้เธอก็หายตัวไป
ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ MV ชื่อเพลงอะไรนะ
เป็นชื่อภาษาอังกฤษว่า All Your Fault
All Your Fault นะคะ
แต่ภาษาเกาหลีนี่คืออ่านไม่ออก
เดี๋ยวจะไปหาคำแปล เพราะฉันรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนื้อเพลงมัน แอบจะ dark นิดนึง แล้วก็ เราลืมพูดถึงแนวเพลงเนาะแนวเพลงนี้เนี่ยเอาจริงๆอะยุกยอมเองไม่เคยได้จับแนวเพลงสไตล์นี้เหมือนกันนะ คือมันเป็นสไตล์ที่โตมากๆแล้วก็ มันแตกต่างจากที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิงก็อย่างที่บอกว่าภาพลักษณ์ของเขามันคือมักเน่เขาคือน้องเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันว่าที่ยุกยอมเลือกแนวเพลงสไตล์เนี้ยก็คงอยากจะบอกแหละเป็นไกลๆว่าเขาโตแล้วนะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยเพราะแนวเพลงอะทั้งดนตรีทั้ง MV มัน dark เนาะมันค่อนข้างที่จะแบบ deep พอสมควรเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ คงต้องไปหาเนื้อเพลงดูแล้วแหละว่าแบบเนื้อเพลงแปลไทยแปลว่าอะไรวะขอดูหน่อยว่าอีชะนีนั่นเกี่ยวอะไรกับกูนักหนาก่อน นะคะมาทำให้ลูกกูเจ็บตัว บาดแผลมากมายไปหมดเลยอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมไปติดตามดูกันก็แล้วกันนะคะไปช่วยกันปั่นวิวไปช่วยกันนี่แล้วก็อ่ะอย่างที่บอกอีกเช่นกันค่ะว่ายุกยอมฉันก็นอนมากับชาร์ตจินนี่เช่นกัน
จริงเหรอ
ทะลุเพดานอีกเช่นกันค่ะณวันที่24ชั่วโมงแรก ก็ทะลุเพดานอีกเช่นกันค่ะเลิศผัดกันค่ะเพื่อนรักมดงูค่ะผัดกันขึ้นผัดกันลงผัดกันขึ้นผัดกันลงค่ะ happy
น่ารักเนาะ
มันมีอะไรที่ในความเป็น GOT7 ของเขาอ่ะมันน่ารักมากเลยกระซิบ สำหรับใครที่ไม่รู้ ถ้าจบ stage อ่ะ ที่เขาขึ้น stage ในการโชว์อ่ะถ้าจบ stage เขาทำท่าเนี้ย
เนี่ยเหรอ
มันคือเลข7
GOT7 จ้า แต่เขาบอกว่า
ฉันหายตัวอีกแล้ว ฉันหายตัวเลย
แต่เขาบอกว่าไม่ได้นัดกันนะ
อันนั้นน่ะไม่ได้นัด นางบอกเลยว่าอันนั้นนางไม่ได้นัด
แต่บาง
แต่ถ้าวากันดาเนี่ยนางนัดกัน
อ๋อ
ถ้าวากันดาทำวิงเนี่ยนางนัดกันจ้ะเพราะว่านางพักอยู่ห้องพักเดียวกันด้วย
ว้า
ไม่รู้ว่านาง request หรือว่าแบบว่าทางรายการจัดให้เองนะแต่เลิศมากเห็นไหมทุกคนนะ keep วงหมดไม่ใช่แค่เขา7 คน ในอุตสาหกรรมบันเทิงเขาก็ keep ความเป็น GOT7 เหมือนกัน ก็มีแต่อีค่ายนรกนั่นแหละ
move on
move on ค่ะ อ่ะจบไปแล้วค่ะสำหรับ MV ของยุกยอมเนาะกับการ comeback นี้ก็ ชุบชูใจมากฉันน้ำตาคลอไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยตอนแบมแบมฉันน้ำตาคลอเพราะความปลื้มปิ่มยุกยอมฉันน้ำตาคลอเพราะอีหนึ่งอีชะนีสองคือลูกกูบาดเจ็บนะคะ ไม่รู้เกี่ยวกันไหมก็อย่าลืมไปนี่กันละกันแต่ก่อนจะไปจ้าอยู่กับแทะโลม Channel นะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมกดติดตามเราไว้เนาะเผื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะกับคอนเทนต์ใหม่ๆก็มาแชร์มาไอ้นี่กับเราได้นะคะเราจะแบบว่าจัด
อืม <laughs> อ่าฮะ
แจมๆจุกๆให้เลยนะจ๊ะแต่ตอนนี้สภาพการ
อันไหนที่ <laughs>
react ของเราก็จะเป็นสภาพนี้ไปก่อนนะคะ
อันไหนที่สัญญาไว้ก็
ตราบที่
กำลังทยอยทำนะเดี๋ยวกำลัง
ใช
พยายามทยอย่ทำอยู่
ตราบที่สถานการณ์รอบข้างเราจะดีขึ้น
อืม อือฮึ
ภาวนาให้ดีขึ้นเร็วๆเถิด ให้ตายเถอะนะจ๊ะก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะอย่าลืมสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็
ดูแลตัวเองทุกคนนะ อืม อืม
ใครที่ยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนก็เอาที่สบายใจ
อุ้ย
นะจ๊ะสะดวกกับวัคซีนไหน
อืม
สบายใจกับวัคซีนไหนหรือสบายใจจะรอวัคซีนตัวไหนก็เอาที่สบายใจนะจ๊ะ
อืม ใช่เพราะว่า
ถ้าไม่ชอบของฟรีก็เอาเงินไปใช้ให้ถูกที่ถูกทาง จบ
โควิดมันจะไม่มีทางหายไปนะถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนเอาจริงๆเราต้องฉีดวัคซีน
นะ
มันคือทางรอดทางเดียว
ถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันนะ
อืมอืม
ร่างกายเราก็จะเสี่ยงแล้วเราไม่ได้เสี่ยงแค่ตัวเองนะจะนำพาให้คนรอบข้างเราเสี่ยงไปด้วยนะ
ใช่ <laughs> โอ้ย
ลูกผัวก็จะเสี่ยงไปด้วยนะไม่ work เด้อบอกก่อน มันไม่คุ้มกันหรอกหากเกิดการสูญเสียขึ้นมานะจ๊ะฝากด้วยละกันแต่วันนี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มีสาระ ฝากทุกคนรักนั่นแหละ อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ฉันหายตัว
หายอีกแล้ว